สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาประกอบเครื่องตัดหญ้า RBC นะครับผมตัวนี้จะเป็น Monkey Go นะครับผม เรามาดูการประกอบกันเลยนะครับผมแล้วก็มาดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องตัดหญ้าของเรานะครับผมว่าจะต้องประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรูสายสะพายนะครับผม ใบมีดมีด้วยกันสามแบบนะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบมือเร่งนะครับผม แล้วก็จะดูน็อตนะครับ เราก็จะแยกแยกน็อตออกมาก่อนนะครับผม น็อต สองตัวยาวนะครับ เดี๋ยวเราแยกน็อตออกมาก่อนเลย แยกชุดน็อตออกมาแล้วนะครับผม เราแยกตัวที่ยาวที่สุดออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหล็กรูล็อกสายเอ่อล็อกตัวกระบังหญ้านะครับนะครับ เราแยกออกมาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตตัวเครื่องนะครับน็อตตัวเครื่องนะครับ เราใส่น็อตเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหล็กรูสายสะพายนะครับผมอ่ารูที่ไม่มีบั้งตรงนี้นะครับให้ใส่ด้านหน้านะครับอย่างนี้นะครับให้คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ถอดน็อตสองตัวหลังออกนะครับ หาง แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับผมตรงนี้ครับทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็มาใส่มือเร่งกันนะครับ คลายน็อตทั้งสี่ตัวออกนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ใบมีดกันต่อเลยนะครับ ใส่กระบังหญ้าก่อนนะครับ ใบมีดก็จะมีทั้งสามแบบนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นใบสิบสองนิ้วนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับไปใส่รูด้านข้างนะครับเพื่อที่จะขันหัวน็อตออกนะครับแหย่ให้มันเข้าไปขัดอยู่ในรูนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกามันจะหมุนน็อตออกนะครับผม แล้วเราก็อันนี้จะเป็นถ้วยรองใบมีดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฝาประกบติดใบมีดนะครับ ใบมีดของเรานะครับก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ใช้ใช้เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กล็อกนะครับผมก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ตัวฝาปิดปิดลงไปตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยรองใบมีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน็อตล็อกนะครับ ขันทวนเข็มนาฬิกาก็คือจะขันล็อกแน่นนะครับขันน็อตเข้านะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่สายสะพายนะครับ นี่ครับ สายสะพาย เดี๋ยวเราลองสะพายกันดูเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ประกอบไม่ยังประกอบไม่เป็นนะครับผมหรือว่าซื้อเครื่องตัดหญ้าของร้านเราไปนะครับก็สามารถประกอบตามคลิปวิดีโอที่เราทำขึ้นมาได้เลยนะครับผม